ไอสัตว์ไม่ใช่ไปรอบนี้เสร็จปุ๊บกลับมาอีกเจ็ดวันนะ
ไม่มีครับนะไม่มีไม่มี
หมายถึงไม่มีเหลือ
เช็คจมูกก่อนตลอดครับนะ
ไอ้เหี้ยเขาก็เช็คกันทุกทุกตีเว้ยไอ้ตู้
ต่อให้เช็คตอนกลับแม่งติดได้ไงก็ไม่รู้
จริง แต่ของกูตอนนั้นที่ meeting กูอ่ะกูพลาดเว้ย นายกแม่งนำเข้า ไอ้เหี้ยแฝกแม่งอาการมาเลยอะฮะเมโล
ใช่ค่ะแบบ นั่งมีไข้
มันมีแผลก่อนหน้านี้ได้ไงนะ
แผลก่อนหน้านี้เอออันนี้เข้าใจ
แผลที่ที่น้าไม่อยู่อ่ะสภาได้เล่าให้น้าฟังอย่างที่ผมไปเคลียร์เขาตอนจบอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
เนี่ยข่าวสภาเมโลดิที่เขาบอกว่าผมเป็นตัวตลกสภาเมโลอยู่ไหม
บาก้าไปป่ะครับอันนี้งาน
แผลนั้นแป๊บนึงนะนึกแป๊บว่าเรื่องไหน
ตอนนี้ผมเคลียร์กับจิ๊กซอว์กับหลุยอ่ะ
ป่ะคะ
พี่จอนพี่จอนพี่พี่บาไปป่ะ
อ๋อ ตอนนั้นช่วงช่วงสิ้นเดือนที่แล้วอ่ะนะ
พี่ว่าพี่บาไปป่ะ meeting นี้
เรายังไม่รู้เลยว่ะ
โตโตอ่ะ
เนี่ยที่เขามาเคลียร์กันแล้ว แล้วก็แบบว่าไอ้เนี่ยวัดวัด
หน้าหน้าไปครับพี่หน้าไป
หนึ่ง
เห็นมันบอกมันมีนัดกินข้าวพวกพี่ด้วยเนี่ยมันน่าจะมากับผมหาพวกผมก่อน
เคเคเคเลย
อ่ะแล้วต่อเลยครับสภาเมโล
จริง
แบบตอนนั้นว่าอะไรนะเขาบอกว่า
ไม่อยากพี่น่าจะน่าจะหลายเดือนอยู่ผมว่าสองสามเดือน
อะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เขาบอกว่าผมผมมาหน้าตาหน้าตาตลกดีแล้วผมไม่มีวุฒิภาวะ
ก็เห็นว่าตู้ร้อนง่าย ก็เลยจี้ เห็นเขาตลกดีอะไรประมาณนี้เห็นตู้ร้อนง่ายก็เลยจี้เห็นเขาตลกดีประมาณนั้นนะที่เขาพูดกับ
แต่เขาถ้าเกิดว่าเขาพูดถึงขนาดนี้เขาคงจะต้องพร้อมรับแล้วแหละ ตอนนั้นมันจบยังไงอะ
เอาจริงพูดกันขนาดนี้กูเป็นกูกูตีกูตีไปแล้วนะ
เออแล้วตอนนั้นมันจบไงอะ
พูดในสภาไม่จบไงก็คือต่างคนต่างอยู่คือสภาเขาขอมานะเขาบอกว่า
มันไม่รู้ตัวเองไงเพื่อนว่าตัวเองโดนตีเพราะอะไรไง
เพราะว่าเขาบอกว่าสภาเขาขอมาว่าหยุดสภาวุฒิเขาขอมาว่าหยุดก่อนเดี๋ยวมีมีมีเรื่องกันต่อเขาบอกให้รอนะผมก็เลยบอกว่างั้นต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
ไม่ได้เป็นเรื่องคำพูดนะตอนนั้น
โอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอย่างนั้นเขาควรรับผิดชอบคำพูดเขานะ
ถูกครับนะเอาจริงเอาจริง
แต่อันนี้อันนี้แรงแรงนะแรงอยู่นะ
อันนี้นาก็เพิ่งรู้ใช่ไหมนะ
ฮะ
นาก็เพิ่งรู้เหรอครับอันนี้
ใช่
เพราะว่าวุฒิไม่ได้แจ้งนาเด็กครับนี่
ใช่ป่าวะเมโล
น่าจะแจ้งไปแล้วแต่ว่าน้าน่าจะลืมไปแล้ว
น่าจะลืม
น้าลืม
เรื่องอย่างนะน้าทำงานเยอะผมเข้าใจครับนะ
โอ้นะขนาดหนูยังหนูยังลืมเลยเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันมันเดือนหนึ่งแล้วอะเกือบเดือนแล้วอะ
ข้อมูลมันเข้าหัวเยอะเกิน
มีเรื่องมีเรื่องนี้มาเสริมด้วยไงมันก็เลยทำให้มันเวลามีเรื่องกันมันก็เดือดกว่าเดิมไง
ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วอะ
อุ้ยแต่
เอามา
เรื่องเกิดจากจิ๊กซอว์นี่คือนานมากแล้วนะตู้ใช่ป่ะที่ก่อนมันโดนใบนี่
ไม่ไม่เรื่องมันเกิดมาจากคนที่ชื่อเปียกหลุยแล้วก็ จิ๊กซอว์สามคนนะ ที่เขาพูดอะสามคน
เฮีย
สองคน
กองหน้านี่หว่าไอ้ดิ กองหน้า
หน้าเป้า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 
หน้าเป้าของแท้ตัวสามตัวนี้
เดี๋ยวนะเรื่องปล้นป่ะ
อืมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนั่นมันกากีนังโอ้
เรื่องนี้มันน่าจะเกิดที่มาคุยกันตรงสะพานนี่มันน่าจะหลังจากที่จบปะคะอาตู้
ใช่ครับใช่ใช่
หลัง
ตอนจบที่น้าเขาน้าบอกให้มาคุยกันนะนะ อีกวันหนึ่งผมก็เข้ามาคุยกับเขาเนี่ยแหละแต่น้าไม่อยู่วันนั้นอะ
ตอนนั้นเนี่ยอ๋อนึกภาพออกแล้วตอนนั้นที่ว่า
สวัสดี
น้าไปพักไงครับ
ที่รัฐขอบคุณครับ
น่าจะวันที่น้าไปพักอะ
ดาวด้วยครับผม
น้าก็บอกพี่วุฒิเคลียร์ด้วย ให้เรียกมาคุย
แต่พอตอนเคลียร์มัน
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
สรุปคือเรื่องนี้กูไม่เคยได้รับรู้ใช่ไหมกูไม่ได้ลืมใช่ไหม
รายงานไปแล้วว่ารายงานน้าไปตอนนั้นอ๋อหนูนึกภาพออกแล้วรายงานน้าไปว่าเรียกมาเคลียร์แล้วแต่แบบว่าไม่ลงตัวก็รุนแรงมากขึ้นก็เลยแบบว่าให้แยกย้าย แล้วก็รอ
แต่ไม่น่าบอกว่านะเขาพูดอะไรใส่ผมถูกไหม
ใช่ไม่ได้น่าจะไม่ได้บอก detail พี่วุฒิไม่น่าจะได้พูด detail ไปว่ามีอะไรมั่ง
แรงจัด มีคนมาด่าไอ้ตีฟอย่างเงี้ยตีฟคงไม่ว่า
นะผม
เพราะไอ้ตีฟคงไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร
ผมชอบด้วยครับ
น่าจะปล่อยเบอร์ครับตอนนี้
ใช่ครับผมชอบ
ไม่น่ามีใคร
เฮ้ยเมื่อวาน
แล้วครับ
เฮ้ยเออไอ้จอนเมื่อวานกูรับสกรูมาสี่ตัวจากไอ้ดำเว้ย
ครับ
กูตีตีหมดเลย
อ้าว นาโดดีนี่หว่า
นะครับแต่ช่วงนี้สกรูมันมันออกยากจริงนะแบบว่า พยายามแล้วครับ
ยากมากครับนะ
มันยากจริง
ไม่เป็นเป็นแค่เราเอ้ยตู้บอก
เออ
งานยี่ห้าหลังออกโคตรเยอะเลย
อ่ะห้าสิบดอกอะได้เยอะมาก
ต้องฟังพี่นะ พี่งั้นกับไอ้ตีฟใช่ปะ กี่หลังไหนตีฟ
ยี่สิบหลังติด
ยี่สิบหลังบวกนะตีฟไม่ออกสักตัวพี่ออก A หนึ่ง B หนึ่ง ใช่
ไม่รู้ว่าตอนผมไปงัดใช่ไหมผมงัดไปสิบห้าหลังอะออกตัวเดียว แต่แต่พอค่อยผมให้คนอื่นไปปุ๊บยี่สิบห้าหลังออกกันแบบ A B รัวๆเลยอะ B C A B A B รัวๆเลยอะ
เป็นช่วง
เคียบิลลี่มันทำอะไรของมันวะ
บิลลี่
เขาบอกไปเปลี่ยนชุด
เห็นได้ไปคุยกับแรปแล้วก็ไปเป็นชุด
เสื้อเสื้อคู่พี่รอดูดิผมว่าเสื้อคู่
คู่อะไรอ่ะ
แต่เสื้อแบบเสื้อคู่อะนะแบบใส่เสื้อคล้ายๆกัน
คู่รักฟัดเหวี่ยงครับ
เออแบบเมื่อกี้พี่พี่
ช่วงนี้ต้องตามใจเมียเหรอ
ไม่เมื่อกี้พี่แรปผมเห็นพี่แรปมาใส่เสื้ออะไรนะ แอล วี พี่พี่บินหน้าไปใส่ แอล โอ พี่รอดูดิ ผมเชื่อ
ตอนแรกอะไรอะไร
ใส่ วี อี เหรอ
ใช่ครับ
อะไรตัดพอครับอะไรใส่ วี อี คนเดียว
ใช่
อ๋อตอนพ่อ
ใช่อะไรอะไรบอกไม่ต้องมี แอล โอ หรอกมันปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
กูว่าเลยกูว่าไปแน่นอนเลย ชัวร์เลย
ชวนประชันเหรอ
เออประชดประชันอ่ะ
ไม่จริงจะไม่ใส่ก็ได้ แต่น่าจะแบบ น่าจะอดอดอะไรหลายๆอย่างอะทั้งข้าวเอ้ยทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งแบบไม่ทำหลายอย่างอะ
เอ้ยแต่เออแต่แต่เมื่อวานเป็นวันดวงตกแบบของแท้เลยนะ เพราะว่าซีรีส์ที่กูรอแม่งก็ไม่มา
ซีรีส์อะไรครับนะ
ซีรีส์เรื่องไอ้เนี่ย รีบอลลิส
เอาแล้ว
โคตรเซ็งเลย
นี่ไงเอาโอมาครับนะ
อันนี้จำใจปะ
เพื่อนเสียวอ่ะเพื่อน
จำใจเด็เฮียเดี๋ยวเมียไม่ให้ดูดเนื้อ
หิวข้าวอ่ะ
ว่าแล้วต้องมีต้องมีอะไรสักอย่างกันแหละ
เขาหิวข้าวจังเลย
อันนี้ยอมแล้วดูทรงแล้วนี่ต้อง
โทรศัพท์หายไปไหนไม่รู้อ่ะหาไม่เจอ
ดีเขาไม่ถ่ายหน้าเรา
ถ่ายแค่นี้ก็ดีกว่าอย่าถ่ายหน้าเลย
จริงครับนะจริงจริง
เดี๋ยวคนเขาเดี๋ยวคนเขาฝัดทวิต
ให้คนคาดเดาเอาดีกว่าค่ะ
จริงครับจริง
จ้าหิวข้าวอ่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหนไม่รู้ว่าโทรให้หน่อยดิ
เอาโทรให้
ทำไมปิดแล้วมันดูแบบคนแบบเงียบเหงาจังวะ
จริงนะจริง
ใช่ครับนะมันเงียบเหงากว่าเดิมอีกครับ
น่าจะสายหนูไม่อยู่นะ เขาโทรมาถามหนู เยอะมากเลยเนี่ยพี่ครับผมโดนปล้นวัดคอยครับพี่ครับวัดคอยผมหายครับพี่ครับวัดคอยเออวัดคอย
ช่วยไม่ได้อ่ะกูปิดทำการอ่ะระวังตัวเองสิ
มันปล้นวัดคอยได้ด้วยเหรอนะ
ถ้ามีสภาอยู่อ่ะไม่ได้
แต่ตอนนี้สภาปิดไง
บอกแล้วนี่วันเนี่ยถึงจนถึงวันที่ห้าเต็มที่กับชีวิตเลย
ไอ้มาสั่นห่าปล้นวัดคอยวะ
อยากทำอะไรทำ
นั่นดิ
เหมือนกับไอ้พวกชั่วๆเมื่อวานอ่ะใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
คนไปลุมตีตำรวจ ใช่ไหม
ทำอะไร
ที ปีปีละหนไว้ให้ผ่อนคลายไอ้เหี้ย สี่วันเองใช่ไหมติ๊บ
ถูกครับ
จริงถ้ากูเป็นมึงเนี่ยโอ้ถ้าเกิดกูเป็นมึงอ่ะนี่กูเนี่ยรวมตัวกันเสร็จปุ๊บนะปิดสอนออีกรอบช่วงเช้าช่วงบ่าย อันนี้อันนี้บอกเฉยๆถ้าเกิดกูเป็นมึง
คือเราฟาร์มนะ
กลัวผมกลัวเขาจะงอมมาเดี๋ยว
ฮะ
แค่นี้เขาก็น่าจะงอมแล้วนะครับนะ
เขาจะเอาอะไรมางอมอ่ะ
เขาไม่งอมหรอกเพื่อนของกอฟฟี่เพื่อน
ใช่หรอ
ขึ้นว่ะไปดิ
อะไรเพื่อนเราแค่นี้เราโดนจับว่ะ
อ๋อ
ไอ้ความจริงเขาต้องเข้าใจพอยต์หลักของหน่วยงานก่อนว่าแบบหน่วยงานอะแลกได้อะแลกไปเลย ใช่ไหมล่ะ
ก็ถูกนะ
แต่
ไม่มีอะไรจะเสีย
เมื่อวานบ้ามากเลยนะครับเมืองผมเห็นทองสุกก็ตีตำรวจเห็นขับใหม่แป๊บหนึ่งเห็น NTR ไล่ไล่กับตำรวจอยู่
ไม่ช็อตทองสุกเขาตรงที่แคปแบบเฟี้ยวสุดแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือตีตีแบบตีตำรวจเลยอ่ะตรงข้อหมูอ่ะแบบยิงแบบไล่ยิงเลยอ่ะ
น่าจะชอบ feel แบบ ไอ้นี่แหละ ไม่มีกฎไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ผมแบบผมงงเลยผ่านตรงนั้นมานิดเดียวเจอ NTR ไล่ตำรวจอยู่อีก
เมืองเถื่อนเนี่ยครับนะชอบน่าชอบ feel เมืองเถื่อนครับเมือง
เถื่อนมากอ่ะ
บ้านต้า
เออก็ถ้าชอบเดี๋ยวเดี๋ยวความจริงเราไอ้นี่ก็เลยสบายด้วย ปิดทำการถาวร
อย่าเลยครับนะ เวลาแก๊งอื่นเขาโดนตีมาเดี๋ยวอันนี้ไงงอมหนักกว่าเดิมอีก
เหงาแน่ทีนี้
ไอตีมึงคุยกับพี่มึงดิ
เออนะ หนูมีเรื่องพอดี
หนูเนี่ยจะไม่ไปเนี่ย
หนู
มีอะไร
หนูดีแก๊งหนูมันโดนไอ้นี่
โดนอะไร
โดนปล้นวอตคอยนี่ทีเนี้ยแก๊งหนูไม่มีติดตัวเลยทำไงเดียนะนี่
เมียกูนี่ไง
รู้ว่า ทำใจ
ไม่แต่วอตคอยในกฎมันตรวจสอบ โอ ซี นี่คือยังไงนะถ้าสภาปิดอ่ะ
ก็สภาปิดเราก็ไม่เราก็ไม่เช็คบินไง ก็ไปปล้นคืนสิ ก็ไปหาคนปล้นคืน
ไม่เอาครับนะแก๊งหนูไม่ปล้นครับ รับผลที่ตามมาไม่ไหวนะ
รอรอสภาเปิดไงอะไร เอาค่อยไปเอา
ช่วงนี้ก็ระวังตัวเองไปก่อน
ถูก
ใช่มันไม่มีตรวจสอบมึงก็อย่าให้เขารู้สิใช่ไหมล่ะ มึงก็เป็นศัลยกรรมเป็นผัวมึงสิแล้วก็ไปปล้นเขา
นั่น
อยากมีเรื่องอยู่พอดี
จริงถ้าเกิดว่ากูเป็นแก๊งอื่นนะไอ้เหี้ยกูศัลยกรรมเลย สตีฟจอห์น บิลลี่อะไรเงี้ยตู้อะไรเงี้ย
ใส่ใส่ใส่สูตรดูไว้ไปปล้นอย่างงี้ป่ะครับนะ
เออใช่ประมาณนั้นนะ
กลัวโดนเช็คบินย้อนหลังกันดีน่ากลัวเหลือเกิน
เอามาใส่สูตร
มึงก็อย่าให้เขาจับได้
มันไม่โดนคนอื่นหรอกโดนเรานี่แหละ
ไม่เอานะ
มึงก็ยืมรถผัวมึงไปแค่นั้นเขาก็จับมึงไม่ได้แล้ว
ดีจริงๆนะ
เฮียถ้าไปแทงเจอตัวเก็บวัดคอยแก๊งไหนแล้วก็สัตว์แบบสี่ห้าพันเหรียญอ่ะ กูบอกเลยว่าสนาน
ตู้มึงดูเศร้าๆนะช่วงนี้มึงเป็นไรปะเนี่ย
คนออกแก๊งเยอะครับนะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
มันไปทำงานกันไง ทำงานข้างนอกกันเยอะ
สนใจ
ไม่ไปคิดว่าไป
สนใจพี่ไปไหม
ทีหมอน่าจะ
เออมึงเอาไปบูหนันปะล่ะ
ไม่มึงต้องไปช่วยเขาแหกคุกก่อนเขาติดนานแล้ว
พ่อมึงอะ
นะครับใจ
อะไรครับเนี่ย
แค่นี้กูแค่นี้กูก็จะเป็นลมแล้วไอ้เหี้ย มีเหี้ยอะไรก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย คนคนพี่ก็แย่เหมือนกันมาตู้ตอนนี้พี่เหลือยี่สิบกว่าคนเองอะ
ไม่หนุกเลย
ใช่เหรอนะ
เออดูดูทั้งเมืองอะ เนี่ยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยสองโมง สามโมงเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ในวอห้าคน
ไปไปกันได้หน่อย ตึกแดงปั๊มดีจีเอสเขียวเอสแดงริมเล เรื่อง
คิมไม่รู้คิมพอป่ะนะ
ไม่แค่คนละห้าไงรูปเนี่ย
อ๋อพันเหรียญไม่มีเด็ก ไม่มัน
ให้กูงัดตรงไหนนะ
แดงสี่เอ็ด
นะคะ
ก็ไปตามตามรูปเลย
แต่เมื่อเช้าอ่ะหนู
ตึกแดงแล้วอะไรนะ
เรื่องนึงนี่นะ
จี จี เอสเขียวเอสแดงริมเล
อะไรกัน
เขาบอกว่ามีแก๊งอื่นไปมั่วบ้านงานแอร์ดอกบ้านเขา
อ่ะแล้วมันใช่เรื่องของกูไหม
ได้
สภาปีใช่ป่ะนะ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดหรอเริ่มเลยใช่ป่ะนี่แสดงว่าเริ่มเลยใช่ป่ะนี่
งบบ้านงาน
สิบเอ็ดคืออะไรวะ
ได้แล้วได้แล้ว
สี่เอ็ดอะ
โคตรเทระยำจัด
ปล่อยไปเถอะมิโลจริงๆพักคือพักเว้ย มึงก็แค่เขาเขาจะบอกอะไรเราเราก็แค่ไม่สนใจอ่ะ
คือปล่อยไปเลยใช่ไหมเพราะตอนแรกที่หนูถามนานะบอกว่าแยกแยกกันบ้านคู่ใครคู่มัน
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยปล่อยไปเถอะนี่เราไม่ได้ทำงาน
ใครไว้สัตว์เหี้ย
อะไรวะว่า
กินเรื่องกันนะหน่อยพี่
ไม่ต้องคิดสักสามสี่วันนะเมโลเชื่อกู
เออเดี๋ยวก็พักไม่ได้พักอีก
นี้มันเหี้ยจริง
พักที่ไม่ได้พัก
น้าคุยกับน้องน้าเลยเนี่ยเป็นร้อนในหน้าบวมจะไม่ไปอีกแล้วเนี่ยงอแงอีกเนี่ย
หน้าบวมคือใคร
หนูไงหนูหนูเป็นหนูเป็นร้อนในตรงกระพุ้งแก้มแล้วมันอักเสบ แล้วมันก็บวมอยู่ข้างนึงจากที่บวมอยู่แล้วบวม
วันเกิดน้องแล้วเว้ย
ไม่มึงไปเฮ้ยจิ๋วจริงๆมึงบวมทุกส่วนแล้วว่ามึงสนใจอะไรวะ
โอ้ยนะมันถ้ามันบวมเท่ากันซ้ายขวาไม่ว่าไงนี่มัน
นี่เมียผมไปฉีดมานะครับโดนไปหลายหมื่นอยู่นะ
ฉีดอะไร
ฟิลเลอร์ดีนะใต้ตาเนี่ยเหี้ยขายกูจังรีสัตว์บอกว่าตาคุณโบแล้วนะคะเนี่ยคอลลาเจนน้อยมากเลยค่ะเนี่ยหนูต้องแก้ใต้ตา
ฟิลเลอร์มันไม่ได้ช่วยมึงผอมลงมันช่วยหน้ามึงบวมขึ้นด้วยซ้ำ
แม่หน้าหนูตาหนูโบไงนะช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะมึงดูดเหรอ
เนาะน่าจะขาดคอลลาเจนครับนะหน้าขาดคอลลาเจนครับเขาบอกงี้ก็บอกเนี่ยค่ะเก๋ขึ้นแล้วคอลลาเจนทำงานดึกใช่ไหมคะเครียดสะสมนอนน้อย
เครียดสะสมดิเครียดเตียงตัวเองไม่ได้นอนอ่ะ
ถูกครับนะนอนได้ไงอ่ะนึกว่าโทรไอ้โทรไอ้เสีย งืองางืองางืองานั่นน่ะนึกว่ามีคนสตาร์ทเครื่องไถนาครับข้างบ้านงง
แก้ข่าวหน่อยบิลลี่
ไม่แก้เพื่อนช่วงนี้กลหนักจริง
ขนาดแบบ
มันเป็นจังหวะผัดเปลี่ยนเวลาไง
อ๋อเหนื่อยเหนื่อย
เออมันเป็นจังหวะผัดเปลี่ยนเวลา
ว้าวอะไรไม่รู้เต็ม
เสียงขนาดนั้นเลยวะ
เออกูงง
จริง
ไม่ไอ้แล้วไอ้แล้วลองดูแบบว่าคืนไหนที่มันดังจริงไอ้แล้วขึ้นมาอัดเสียงโทรศัพท์อะ
เอางี้เดี๋ยวอัดเสียงแล้วลงหน้าเพจเลยทุกคนจะได้รู้อุ้ยเยี่ยแม่งดังจริงเธอเตรียมตัวเลยนะบิลเล่ เดี๋ยวเขาหาว่าฉันโม้
และชอบนอนแก้ผ้าด้วยอย่างนี้
เอาเป็นเสียงพอเป็นเสียงพอฮัลโหลไงเพื่อน ฮัลโหล รถอะไรอ่ะ รถอะไร อ่าเช่าดิเช่าพี่บิลลี่ปะล่ะเธอมีรถโลเช่าไหม
ไม่มี ปล่อยเช่าไปแล้ว
โอ้เต็มแล้วอ่ะ
เอ้ย มีมีมีคันหนึ่ง มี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 
อ๋อคือมีบ้านแล้วยังไงคือฟาร์มเรือไม่ได้เงี้ยหรอ เอาเออบ้านมึงไม่ได้แยกเก็บหรอวินี่
มีมีเอาเปล่าถามมันเช่าเปล่า
ไม่แต่มีแต่แต่มีรถให้เช่านะเอาไหม เนี่ยเนี่ยมาเช่าพี่บินอ่ะแลนเขียวเนี่ยมาคุยดิราคาเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงกี่วัน
ไอ้โจอี้
จะมาเลยไหมแจ้มันรอ
ลูกี้เหรอวะ ขอเบอร์คานอซาเวียวะ
เอ้มาเลยไหมจะได้บอกพี่บินให้รอ
แต่ไม่น่ามีหรอกกูว่า
โอเคโอเค
น่าถามอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปหาเป็นนะอาหารเป็นพิษอ่ะเหี้ยทรมานชิบหายเมื่อวาน
เข้าใจกูยังอ่ะ
ดูดเนื้อหลายสายพันธุ์เกินนะเนี่ย
มึงเข้าใจปะล่ะบิลลี่
ไม่ใช่
ว่าตีน้อยวันนั้นน่ะมันทำกูยังไง แต่ของกูน่าจะหนักกว่ามึงนะ
ตีน้อยเหรอครับ
ใช่ ขี้ขี้แตกไม่พอนะกำลังขี้อยู่อ้วกพุ่งด้วยอ่ะคิดว่าไงออกสองช่องอ่ะ
โหดเกินนะอันนี้
แรกก็รู้สึกว่าอุบาทนะหลังๆเริ่มหาแล้วไอ้เหี้ย เป็นบ่อยเกินช่วงนี้ท้องไม่รู้เป็นไร สตีฟ
ว่าไงครับน้า
ทำไมมึงเงียบมึงทำอะไรอ่ะ
คุยกับเฮียเฮียเฮียเจ้าของบ้านอยู่
ฮะ
แล้วสรุปน้ำไม่มาเหรอครับวันนี้
เฮียเจ้าของบ้านคืออะไรวะ ยังไม่รู้เลยว่ะ ปวดขาแบบปวดขาปวดเข่าชนิดที่แบบคือมึงเข้าใจ feel แบบลื่นบนสำล้อป่ะแล้วน้ำหนักตัวเทลงไปเข่าข้างซ้ายอ่ะจอน
ช็อตเลี้ยวเหรอนะ
จอดไม่ได้เลี้ยวคือมันมันจอดอยู่เฉยๆนี่แหละแต่ว่ามันวางพรมไงวางพรมแบบเหี้ยๆแล้วพอกูเหยียบพรมเสร็จปุ๊บพรมแม่งเลื่อนอ่ะ
อ๋อเคลื่อนเคลื่อนแล้วตัวไปข้างหน้าประมาณนั้นเหรอนะ
เออแล้วกูลื่นพรืดเลยอ่ะ
อย่าหาเดินออกไปข้างนอกนะเหี้ยร้อนชิบหายเอาไปดูดีมาเมื่อกี้
ชื่อนี้โอกาสน้อยมากที่โดนแดด ไหนๆก็วันเกิดแล้วเว้ยติ๊บเดี๋ยวพี่เอาเลโก้ไปฝากอีกสามวันเลี้ยงด้วยน้อง
ฝากผมเลี้ยงเหรอ
ไอ้สรุปมึงจะเช่าบ้านไหมเนี่ยไอ้ติ๊บ
ส่ง ส่ง อี เอ็ม เอส ดิส่ง อี เอ็ม เอส ดิ
เดี๋ยวพี่
ทำไมติ๊บโดนเรื่องเสียงเหรอ
ไม่ได้โดนพี่แต่แบนไอ้แบนจะเรียนจบแล้วไงพี่
อ๋อ
เฮีย
มันก็เลยจะไปหาบ้านอยู่
เรียนจบตอนไหนไอ้ติ๊บ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
อ๋อ จอฟ้า นี่กูยืนคุยในแลนด์กูยังจอฟ้าคิดดูคอมกูมาแรงแค่ไหนวะ ไอสัตว์ยืนในแลนด์จอฟ้าพ่อมึง ฮึ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.